เปิดคำทำนาย ฝันว่าว่ายน้ำ หญิงชายใดฝันว่าว่ายน้ำ ว่ายน้ำขึ้นฝั่งได้ หรือว่ายน้ำข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งได้ ทำนายว่าจะหมดเคราะห์ หมดอุปสรรค แต่ถ้าในฝันท่านว่ายวนอยู่ในน้ำไม่สามารถเข้าฝั่งได้ ท่านจะได้รับเคราะห์หรือเจ็บป่วย ในด้านการเงิน การงาน จะเจรจางานสำเร็จ หากติดขัดก็จะผ่านพ้นไปได้ ด้านเงินทองก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆ คุณอาจมีเกณฑ์ได้โยกย้ายที่ทำงานหรือย้ายแผนก อาจได้ตำแหน่งสูงขึ้น บางท่านอาจได้ติดต่อกับเพื่อนใหม่ชาวต่างชาติ ด้านความรัก คนโสดอาจได้พบเนื้อคู่ที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตคุณให้สมบูรณ์ คนที่มีคู่แล้ว มีคนรักที่เข้าอกเข้าใจกัน ส่วนคนมีคู่อาจได้บุตรในเร็ววัน เลขนำโชคสำหรับท่านที่ฝันว่าว่ายน้ำ เลขนำโชค เจ็ดสี่ เจ็ด สี่ หนึ่งเจ็ด สองเจ็ด สองสี่ สองสี่เจ็ด สามสี่เจ็ด ใครที่ฝันว่าว่ายน้ำในสระน้ำที่ใสสะอาด ท่านจะหมดเคราะห์ พบเจอเรื่องดีเข้ามา ทำอะไรก็ราบรื่น เลขนำโชค แปดศูนย์ หกศูนย์ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด เจ็ดศูนย์แปด แปดหกศูนย์